โอ้โห โคตรใหญ่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับเป็นงานของค่าย JacksDo นะครับนั่นก็คือฐานวางหัวที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับ เข้าไทยยังไม่ถึงเดือนหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นฐานที่ทำมา support กับงานของค่าย Prime1 นะครับ ซึ่งเป็น งานชุดของโกคูฮาเมฮ่านะครับหรือว่าปล่อยพลังคลื่นเต่านั่นเองนะครับ ซึ่งคนที่จอง DX เนี่ยนะครับก็จะได้มาทั้งหมดน่าจะ 4 หัวนะถ้าผมจำผิดมีทั้ง 4 หัวนะครับ ก็คือหัวดำเซย่า1เซย่า2แล้วก็เซย่า3นะครับ ซึ่งตัวงานเนี่ยมันใส่ได้แค่หัวเดียวนะครับ แล้วอีก 3 หัวก็คือวางทิ้งไว้ในกล่องหรือว่าแล้วแต่ใครที่ไปวางก็คือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ทางค่าย JacksDo หรือว่าหลาย ๆ ค่ายที่เป็นค่าย custom เขาก็ได้ผุดไอเดียนะครับในการเอาหาแบบ คือทำอุปกรณ์เสริมมาเพื่อเล่นกับงานลิขสิทธิ์นะครับ ก็เป็นรายได้ของทางค่ายด้วย แล้วก็เป็นผลประโยชน์ของนักสะสมด้วยนะที่จะได้แบบได้โชว์หัวทุกหัวของงานชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมสั่งมาวันนี้นะครับ มันจะมีอะไรนอกเหนือจาก ฐานหรือเปล่านะอาจจะมีหัวที่เป็นหัวพิเศษหัวเสริมเข้ามาหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน let's go นี่นะครับทุกท่านโอ้โหบังมิดเลยนะครับ ก็เป็น งานของ JacksDo นะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับ ทุกท่านจะมีชุด B นะครับ แล้วก็ชุด C นะครับ วางตรงนี้เนาะแล้วก็จะเป็น A นะครับ ก็คือกล่องใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องใหญ่ให้คนดูก่อนครับ เพราะว่า ตัวกล่องใหญ่เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่ เราจะต้องรีวิวเป็น main หลักวันนี้นะครับ ส่วนอีก 2 กล่องเล็กนี้นะครับ ก็คือแบบของแถมที่ผมอยากได้เองนะครับ แบบว่ามันเป็นหัวพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมแกะนะครับ แกะชุดใหญ่ให้ดูก่อนนะฮะ มาเรามาลุยชุดใหญ่กัน เห็นหลายคนแกะแล้วผมก็อดใจไม่ได้นะครับ มันช่างทีเด็ดซะเหลือเกิน คลิปที่แล้วนะครับ ไมค์ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ มันมีปัญหานะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ 2 อันนะครับ ก็เลยจะมีไมค์1ตัวอยู่ตรงนี้ อีก1ตัวอยู่นี้ก็คือใช้ไมค์ทั้ง2ตัวนะครับ จากการ test นะครับ ใช้ไมค์2ตัวเนี่ยก็คือเสียงไม่หาย แต่ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งเคลมก็เลยถ่ายคลิปนี้ก่อนแล้วกัน มาดูแพ็กเกจด้านในครับทำมาโคตรดี อะไรจะโหดขนาดนี้ล่ะครับ ผมอยากให้ JacksDo ไปเป็นค่ายลิขสิทธิ์ จริงๆเลยอ่ะ ดูนะครับ นี่ มีกล่องน้ำตาลด้านนอก น้ำตาลด้านในแพ็คมุม โอ้โหรัดเข็มขัด โหดไปไหนวะเนี่ย เทเลยแล้วกัน ตามคาดนะครับสำหรับ JacksDo นะก็จะมีกันมุมมาทุกมุมนะครับ โหหนักมาก ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นฐานแบบไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยครับพอเจอของจริงเข้าไปโอ้โห ต้องร้องแบบโห เปิดขึ้นมาปุ๊บจะได้ใบ guideline 1ใบนะครับ นะครับตัวฐานนะครับอะไรต่างๆนานาก็ จะประมาณนี้นะครับนี่บอกเวอร์ชั่นด้วยนะ บอกเวอร์ชั่นด้วย โอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่มาก แม่เจ้ามันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้ในหัวอีกนะเนี่ย ผมขอดึงออกมาเลยแล้วกันนะครับ ใหญ่จริง เนี่ยใหญ่จริงในกล่องนี้ก็เหลืออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบออกมาให้หมดก็เหลืออีกนิดนึงก็จะเป็นหัวมังกรนะครับแล้วก็เป็นหนวด หนวด2เส้นนะครับหมดแล้วนะครับสำหรับ แพ็คนี้นะครับก็ มีแค่นี้นะครับมีตัวฐานแล้วก็มีมังกร นี่ก็ใส่หนวดเข้าไป เรียบร้อยนะครับกับการเอาออกมาจากกล่องนะครับก็เดี๋ยวจะต้องไป เอา ขอดูใต้ฐานหน่อยดิ ใต้ฐานไม่มีอะไรนะครับโหนี่มีการติด เป็นเหมือนกับ เทปนะครับ เพื่อกันหัว ของโกคูนะครับมา ทำให้สีมันถลอกนะครับ โอเคต่อไป2กล่องเล็กนะครับก็เดี๋ยวผมจะแกะทั้งหมดนะครับแล้วค่อยเอา หัวนะครับมาวางนะครับหัวที่เป็นหัวแถมมาจากของโกคู Prime1 เนาะเดี๋ยวจะแกะ2กล่องนี้ให้ดูก่อนนะครับมันมี B กับ C นะเดี๋ยวเราก็แกะ B กันก่อนนะครับ มาดูกันว่า ได้อะไรมานะครับ จริงๆในใบ guideline ตอนแรกที่ออกมาจากกล่อง A มันบอกอยู่นะว่ากล่อง B คืออะไรกล่อง C คืออะไรนะครับ ฝุ่นนี่ก็เยอะจังเลยนี่ก็ไม่รู้จะแพ็คดีไปไหนแพ็คดีจริงๆนะครับ โอเค ก็อารมณ์ประมาณว่ากล่องนี้คือกล่องขนส่งกล่องนี้คือ art box นะครับ แต่ทำเป็นเหมือนแบบกล่องน้ำตาลกับกล่องน้ำตาลนะ อันนี้กล่อง B นะครับกล่อง B จะเป็นหัวโกคู UI นะครับ ก็จะเป็นหัวโกคูที่เป็นผมดำแต่ว่าจะเป็น ภาคซูเปอร์แล้วนะครับหัวนี้ เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นฐานโอ้โห ก็ใหญ่อยู่แล้วเนี่ย นี่เป็น ตาสัญลักษณ์รูปยักษ์ที่เหมือนกับอยู่ลานประลองนะครับ ฐานแล้วก็หัวโอ้โห อย่างไง นี่ โอ้โห นี่คือ อันนี้คือสั่งพิเศษมานะครับคือปกติคนส่วนมากเขาก็ไม่สั่งกันนะครับแต่ว่านี่ก็คือแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เอาเหอะเอาให้จบนะแต่ผมไม่ได้สั่งหัวฟ้าอะไรมานะครับ ผมจะมีแต่หัวของแจ็คโด ต่อไปนะครับจะเป็น กล่อง C นะครับกล่อง C นี่ก็เป็นหัวที่หัวแก๊กสุดแล้วนะครับที่ผมเห็นแล้วผมก็เลยสั่งมานะครับ มาลุ้นกันหัวอะไรกลายเป็นว่าใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ งานชุดนี้นะครับ ออก มานิดเดียวก็ พอได้เปิด ฐานจะเหมือนกันนะครับฐานจะเหมือนกันเนาะ แต่หัวตัวนี้นะครับจะเป็นหัว มิสเตอร์ซาตานนะครับ เป็นทรงผมมิสเตอร์ซาตานนะครับนี่ <laughs> แก๊กแก๊กแก๊กนะครับ เห็นมันเท่ก็เลยอยากได้นะครับ คิดว่าหัวอยู่ในนี่นะครับถ้าผมจะไม่ผิดผมยังไม่ได้ออกมานะ ผมจะทำการแกะนะครับ เอาหัวออกมา อยู่ข้างบนแล้วกัน จะเหลืออีกหนึ่งหัวนะครับเป็นไซย่าเช่นเดียวกันนะครับ หัวสุดท้ายนะครับผมนี่ คือผมสงสารหัวนี้ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าหัวนี้นะครับเป็นหัวที่ ออกมาจากกล่องนะครับตั้งแต่ตอนที่ผมแกะรีวิวโกคู Prime1 นะครับเพราะว่า หัวนี้มันอยู่ในบล็อกใหญ่นะครับส่วนไอหัวนี้มันเป็นโบนัสไม่ใช่โบนัสเป็น DX ของบล็อกเล็กนะครับก็มันก็เลยไม่มีที่อยู่ในบล็อกเล็กผมก็เลยจำเป็นต้องเอาออกมาวางข้างนอกนะครับซึ่งพอวางข้างนอกเนี่ยมันก็ไปอยู่ตรงนั้นบ้างไปอยู่ตรงนี้บ้างก็อาจจะมีแบบ วางมั่วซั่วไปบ้างนะครับ ก็เลยสงสารหัวนี้ที่สุดแล้วนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับฐานวางหัวนะครับของแจ็คโดเนาะก็จะมีหัวมิสเตอร์ซาตานโกคู UI นะครับแล้วก็เป็นฐานใหญ่นะครับซึ่งวางหัวอันนี้คือหัวจริงลิขสิทธิ์นะครับจาก Prime1 เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับแล้วก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันนะครับผมไป let's go โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูหัวแรกกันก่อนนะครับก็จะเป็นหัวแบบมิสเตอร์ซาตานนะครับนี่ เป็น <laughs> มีหนวดมีเครานะครับใส่ต่างหูนะครับนี่ เหมือนโกคูใส่วิกอะนะครับแล้วก็จะเป็นหัว UI นะครับหัว UI นะก็จะเป็น หัวดำนะครับที่ สีผมเนี่ยมันเริ่มจะออกเป็นสีเทาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วจะเป็น Instinct แล้วนะครับส่วนตัวฐานนะครับฐานก็จะเป็นฐานคล้ายๆกับลานประลองเนาะจะมีหน้ายักษ์ด้วยนะครับ นี่เป็นด้านหลังของโกคูซึ่งไอตัว ฐานของหัวมิสเตอร์ซาตานเมื่อกี้นะครับมันก็เป็นฐานแบบเดียวกันนะครับส่วนฐานใหญ่นะครับฐานใหญ่เนี่ยด้านล่างจะเป็นสีทองตามสไตล์ของแจ็คโดนะครับซึ่งออกแบบมา เหมือนกับฐานของโกคู Prime1 นั่นแหละนะครับตัดขอบสีแดงนะครับแล้วก็มีมังกรอยู่หนึ่งตัวล้อเลื้อยอยู่นะครับแล้วก็ส่วนจุดเชื่อมต่อจะเป็น เมฆสีขาวนะครับนะแล้วก็เป็นตัวโกคูจะมีอยู่3ตัวนะครับแล้วก็ใส่หัวได้ทั้ง3หัวนะครับผม หัวเป็นหัว1หัว2หัว3นะครับนะแล้วก็จะเป็น ลูกแก้วนะครับจะมีอยู่6ลูกนะทำไมถึงเป็น6ลูกนะเดี๋ยวนับกันนะครับ1ลูก1ดาวนะครับ2ดาว3ดาวนะครับแล้วก็มี5ดาว6ดาวนะครับแล้วก็7ดาวจะอยู่นี่นะครับส่วนดาวที่4อยู่ไหนนี่เห็นยังเห็นดาวที่4ยัง อยู่นี่ อยู่นี่นะครับผมนี่ ลูกแก้วสีดาวอยู่นี่นี่ซูมเข้าไปดู <laughs> มันอยู่ที่ตัวโกคูแล้วนะครับอยู่ที่ตัว Prime1 แล้วนะครับทางค่าย JacksDo ก็เลยทำออกมาแค่6ดาวที่อยู่บนนี้นะครับไอ้6ลูกอยู่บนนี้นะครับผมแล้วก็มาดูเสื้อของโกคูหน่อยนะครับเสื้อโกคูนะครับชุดนี้นะ ตรงนี้มันจะมีปลายแหลมๆอยู่หลายจุดเลยนะครับจะมีเกือบทุกตัวเลยนะครับซึ่งทำให้ damage ของรอบนี้นะครับโดนหักคะแนนไปก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับโดนหักคะแนนไปเพราะว่ามันหักนะครับผมไม่รู้จะทำมันทำไมเยอะแยะนะครับหักเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหพลาดไปเลยนะครับงานชุดนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับตัวนี้จะมีแปะเหมือนอะไรขาวๆไว้เหมือนผ้านะครับเพราะว่าถ้าเราเอาหัว3นะครับที่อยู่บนตัวโกคูของผมตอนนี้นะครับมาวางนะครับปลายผมหรือผมของโกคูเนี่ยมันจะมาสัมผัสกับตัวเรซินพวกนี้นะครับซึ่งทำให้เวลาเคลื่อนย้ายหรือว่าเวลาวางมันเกิดการ ขัดกันหรือว่าสีกันนะครับมันทำให้ สีเนี่ยมันจะถลอกออกมานะครับมันก็เลยใส่นี้ไว้เพื่อกันสีไม่ให้มันถลอกออกมานั่นเองนะครับก็เป็นข้อดีนะครับที่เขาทำมาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านสำหรับฐานวางหัวของ JacksDo นะครับที่ทำมา support กับงานของโกคู Prime1 นะครับ แจ่มไปลุย เฮ้ยเจ๋งว่ะเกินปุยมั้ย โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดที่ให้ดูไปเนาะสำหรับคะแนนนะครับผมก็ให้ไป9เต็ม10นะครับหัก1คะแนนเท่านั้นเองนะครับหักตรงที่มันหักนะครับจริงๆเนี่ย JacksDo เนี่ยเจ๋งมากนะครับในการแพ็กเกจอะไรต่างๆแต่ว่า สุดท้ายท้ายสุดนะครับแพ็กเกจดีขนาดไหนมันก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเกิดการแตกหักได้ซึ่งต้องบอกว่าจุดอย่างนี้นะครับทางค่ายเขาไม่รับเคลม 100% นะครับก็เราในฐานะที่เป็นร้านค้าหรือว่าอะไรก็ รับผิดชอบช่วยลูกค้าหรือว่าถ้าบางคนที่เข้าใจได้ว่างานเคสนี้มันเคลมไม่ได้เขาก็จะซ่อมเองอย่างเช่นผมก็เดี๋ยวก็ลงกาวเอง แต้มสีนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับก็สำหรับงานชุดนี้นะครับก็ได้ไป9เต็ม10คะแนนนะครับจาก ค่าย JacksDo นะครับซึ่งทำมา support กับ Prime1 Goku นะครับผมก็ถือว่าเป็นงานที่ดีๆอีกงานหนึ่งนะครับที่ใคร มีตัวโกคู Prime1 ก็แนะนำให้มีงานชุดนี้ไว้นะครับเพื่อแบบ คือหัวแต่ละหัวจะได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับผมโอเคก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย